เอาโคกมาส่งครับพี่น้อง โคกมาส่งพ่อน่ะ ก๊อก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  โคกมาส่งจ้า
ก็นั่นเอามาแท้
เอา ลูกค้าหลาย
บอกเอาโค้งฮ้อนมึงเอาโค้งเย็นมาอย่าง
มันว่ามีดอกโคตรฮ้อนน่ะนะ กินโคกให้มันใจเย็นๆซะก่อน
มันบ่เย็นหรอกกันในฮ้อนปะ
อย่าใส่ใจผู้ฮ้อนใจเย็นก่อนอย่าโมโห มันได้ยาเพิ่นเบิดอดเอา
อย่า
วันที่4ก็ได้ไปรับอุบลแล้วอดเอา ยังไม่เอาก็ได้ดอก
อย่าลืมว่ากู ฆ่าคนบ่ผิดกฎหมายนะ
<laughs>
อย่าลืมว่ากูฆ่าคนบ่ผิดกฎหมายนะ เตะก้านคอเด้
อดเอาข้าแต่ล่ำทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืนกลางเว้นก็ไปรับรางวัลกลางคืนก็มาล่ำจนบ่ฮู้เมียว่ายาเบิดโอ้ย
ยาขาดแต่ หนหวย
<laughs> อดเอาหนหวยก็อดเอาจ้า ดูดน้ำเข้าไปเย็นๆแล้วมันก็ จะเย็นละถ้วยอวยลงดอก
มันบ่เย็นดอกกันมันได้ฮ้อนปานนี้ มันซ้ำกระทะทองแดงบ่ได้ไหม
<laughs> อดเอาค่ะอดเอา โอ้ย เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว
กระทะทองแดง
เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องเพราะหน้าฮ้อนคักเดือดคักเดือดแน่ หน้าพ่อยื้อเล่นหน้าเพิ่นตั้งแต่มาเว้นนี่ จะไปรับรางวัล
หน้าสามงานแล้วนี่
น้ำก็ว่าอาบโอ้ย
เมียกเบิดแล้วทั้งใน
<laughs> แย่แต่ขี้เดียน
ที่ลี
เดี๋ยวว่า ผมข้อ
เหนียวตุ้ยตุ้ยอยู่เนี่ย
แจ้งค่ะจะมาท่านค่ะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
ฮะ เขาบ่ทันได้เห็น โจ้จริงนางๆเนี่ย